พีคมากชีวิตเพิ่งรู้ก่อนทำเลสิค relex สองชั่วโมงว่าตัวเองทำไม่ได้ ตอนนั้นคือหง่อยมาก และยังมีอีกวิธีสำหรับคนที่ทำไม่ได้นะ ก็คือ ICL จะมารีวิวแบบละเอียดยิบให้ทุกคนฟัง วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ทำ ICL ผ่าตัดใส่เลนส์เสริมแก้ไขปัญหาสายตาสั้นเอียงยาวนะคะ บอกหมดตั้งแต่ต้นจนจบทุกขั้นตอนข้อดีข้อเสีย ใครมี plan จะทำนะคะ หรือว่าทำเลสิค relex ไม่ได้เนี่ย ดูคลิปนี้ให้จบนะแล้วก็จะตัดสินใจได้เลย ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าเรา plan จะทำเลสิค relex มานานมากแล้ว อยากทำตั้งแต่มัธยมแล้วอะเพราะว่าเบลสายตาสั้นตั้งแต่ป สามอะแต่พอเราโตเออเราก็รอให้สายตาคงที่พอตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด แล้วอะก็รู้สึกว่าโอเค พร้อมจะทำแล้ว เมาว่าเบลทำที่ TRSC นะคะทุกคน คือเบลเลือกมาหลายที่มากๆ แล้วก็มีคนแนะนำยังไงว่าก็ต้องเป็นที่นี่แหละ คือก็ดีสุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นัดคุณหมอทุกอย่างเรียบร้อย อยากทำสุดๆ ไปถึงเขาก็จะมีวิธีคือปรึกษาตอนเช้าแล้วก็ผ่าตัดตอนเย็นได้เลย คือสะดวกมาก ปรึกษาก็คือเหมือนตรวจละเอียดยิบ ถ้าเกิดเราทำได้เราก็จะต้องผ่าตอนเย็นเลย เพราะฉะนั้นอะทุกอย่าง process มันจะจบแค่ในหนึ่งวันสำหรับ relex หรือ lasik ใช่ไหม เราก็ไปทุกคนสุดท้ายแล้วอะเราก็ตรวจตรวจตรวจไปเรื่อยๆ ตรวจตามห้องต่างๆ แล้วค้นพบว่าพอมาถึงห้องที่แบบเอ่อกระจกตาเราอะหนากว่าคนปกติด้วยนะ คือแบบดีมากทำเลสิกได้แน่นอน พออีกห้องหนึ่งวัดความโค้งของกระจกตาเรา สุดท้ายแล้วอะกระจกตาเบลมันไม่ symmetry หรือมันไม่สมมาตรเป็นรูปถ้วยอะคุณหมอบอกว่าถ้าทำวิธีเลสิกหรือ relex อะเขาก็จะเป็นการยิงเลเซอร์ไปที่ผิวกระจกตาเรา ถ้ากระจกตาเรามันโค้งไม่สมมาตรมันอาจจะแบบมีผลข้างเคียงในอนาคต ซึ่งที่เนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่ๆ เพราะว่าอันไหนที่จะเสี่ยงนิดเดียว คือเบลไม่ได้เป็นเสี่ยงมาก เขาบอกจริงเคสเบลก็ทำได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากระจกตาเรามันไม่สมมาตร คุณหมอก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้เบลทำเลสิกหรือ relex ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในอนาคตและระยะยาว ที่นี่คือแบบอันไหนที่มันเสี่ยงนิดเดียวเขาก็จะไม่ให้ทำเลย เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยบอกเบลว่าโอเคเบลไปทำอีกวิธีหนึ่งแทน ซึ่งก็เรียกว่า ICL ผ่าตัดใส่เลนส์เสริมค่ะ ซึ่งตอนนั้นช็อกมาก คือ fail แบบคือต้องกลับบ้านนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเรานัดผ่าตอนบ่ายสามวันนั้นใช่ปะเราจะทำ super relex ที่เร็วกว่า relex ด้วย คือแบบแค่ แปด วิที่ TRSC เขาก็มี สุดท้ายต้องกลับบ้านทุกคน เพราะว่าทำไม่ได้ แล้ววิธี ICL อ่ะมันก็ต้องให้คุณหมอสั่งตัดเลนส์พิเศษจากสวิตเซอร์แลนด์ เลนส์อ่ะรอประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ค่อยกลับมาใส่เลนส์เราจะอธิบายวิธีนี้ให้ฟังนะคะ คือสำหรับใครที่ทำ relex หรือเลสิกไม่ได้ไม่ต้องเศร้าไปนะ มีอีกวิธีที่ช่วยชีวิตคุณ และเป็นวิธีที่แบบวิธีเดียวเลยด้วย ที่แบบเรายังใจฟูว่าอย่างน้อยเราทำอีกวิธีนั้นไม่ได้เราก็ยังทำอีกวิธีหนึ่งได้นะคะ ใครบ้างที่เหมาะกับการทำ ICL และใครบ้างที่เหมาะกับการทำเลสิค relex ICL อ่ะคือคนที่สายตาสั้นมากๆ แบบ เก้าร้อย เจ็ด แปด เก้าร้อย พันหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องตาแห้งมากๆแบบคนตาแห้งก็จะไม่สามารถทำเลสิกกับ relex ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาจะไปยุ่งกับกระจกตาเรา แล้วมันจะมีผลต่อ น้ำตาทำให้ตาแห้งมากขึ้น ก็วิธี ICL จะไม่มีไม่ไปยุ่งกับกระจกตา ตาเราก็จะยังฉ่ำเหมือนเดิม ใครก็จะไม่ทำให้ตาแห้งเพิ่มขึ้น เหตุผลข้อสุดท้ายที่คนที่ทำ ICL แบบเบลก็คือกระจกตาไม่สมมาตร เราก็ถามคุณหมอว่ามันคือโรคเหรอคะ มันคืออะไรทำไมเบลถึงเป็น เขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากายวิภาคเราตั้งแต่กำเนิด ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้ชีวิตเลย เบลใส่คอนแทคมาทั้งชีวิตก็ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าตัวเองเป็นอะไรแบบนั้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เบลชอบมากคือเขาเคลือบสารป้องกันรังสี ยู วี ด้วย เพราะฉะนั้นตาเบลที่มองอยู่ทุกวันเนี้ยคือจะป้องกันรังสี ยู วี ได้ระดับหนึ่งคือแบบ Amazing ปะ การทำ ICL อ่ะจะต้องตรวจละเอียดกว่าวิธี เลสิค relex เพราะว่ามันเหมือนการผ่าตัดใส่เลนส์เสริม คือสมมติอันนี้คือกระจกตาเรา อันนี้คือตาเราตาดำ เขาก็จะแบบเปิดแผลนิดนึง ซึ่งแบบเราไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะทุกคน แล้ววิธีทำคือเร็วมาก วิธีจริงๆก็คือเหมือนคุณหมอก็จะ เปิดแผลนิดนึง แล้วก็จะใส่คล้ายๆเหมือนคอนแทคเลนส์อะลองเรียกว่าเป็นเลนส์เสริมที่เขาสั่งตัดมาพิเศษสำหรับสายตาเราเป๊ะ ขนาดเท่าลูกตาเราเป๊ะ จะยัดเลนส์เข้าไปนะคะ ใต้ปุ๊บ ใต้รูม่านตา แล้วหลังจากนั้นเลนส์ก็จะกางอัตโนมัติเอง แล้วไม่ต้องเย็บอะไรเลยด้วยนะทุกคน เพราะว่าแผลที่ตามันจะสมานเร็วมาก ใส่ปุ๊บ ชัดปั๊บค่ะทุกคน คือคุณหมออะผ่าแบบเร็วมาก นาที สองนาที สามนาที สี่นาที ประมาณเนี้ยเสร็จแล้วเบลรู้สึกว่ามันเร็วมากจริงๆ แล้วคุณหมอใจดีมากๆ เบลทำกับกับอาจารย์แพทย์สุกันดานะคะ ก็พอคุณหมอใส่เลนส์เข้าไปปุ๊บ ก็จะค่อยๆชัดขึ้นแบบโลกใหม่แบบชัดเจน แล้ววิธีเนี้ยตอนแรกอะบอกตามตรงว่าเราไม่ได้ศึกษา ICL มาก่อน เพราะเรามั่นใจว่าเราจะทำ Relex Super Relex ทำได้แน่นอน ใครมันจะไปทำไม่ได้ อย่างที่เบลบอกว่าตอนทำอ่ะเขาจะหยอดยาชา จะไม่มีการฉีดยาชาอะไรลงไปที่ลูกตาเราทั้งนั้นทุกคน คุณหมอก็จะหยอดยาชาไปเรื่อยๆ หยอดยาขยายม่านตา process ในศูนย์มันอาจจะยาวนานนิดนึง คือตอนผ่าแป๊บเดียว แต่ตอนรอยาชาม่านตาขยายเราก็แค่นอนสบายๆ แล้วเขาก็จะมาหยอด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 อะไรประมาณเนี้ย มันไม่เจ็บเลย มันจะรู้สึกตอนทำตอนที่คุณหมอมาทำที่ลูกตาเราอะเบลจะรู้สึกเหมือนความแบบหน่วงนิดเดียวนิดเดียวที่ลูกตาแบบ ตอนแรกเราก็กลัวแหละว่ามันจะเจ็บไหมนู่นนี่นั่นสรุปไม่คุณหมอมือเบามาก แล้วตอนทำคุณหมอก็จะแบบอ่าน้องเบลมองไฟให้คุณหมอนะ มองไฟตรงนี้นะ มองเป็นจุดนี้นะ โอเค คุณหมอใส่เลนส์เข้าไปแล้วนะคะ เราไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน คือแค่ต้องมีสติมองไฟ สิ่งที่ทำคือมีสติมองไฟแล้วก็ห้ามตื่นเต้นเกิน แค่นั้นเราทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี วิธีทำของหมอนะคะ ICL เขาจะทำวันละข้าง วันหนึ่งมาทำข้างนี้แล้วเขาจะปิดตา แล้วอีกวันหนึ่งอะเราก็ตื่นมาแล้วก็มาผ่าอีกข้างหนึ่ง ซึ่งแบบข้างนี้ก็จะเห็นชัดแล้ว อีกข้างหนึ่งก็จะผ่าแล้วก็รอ process อีกข้างหนึ่ง ซึ่งมันแบบ สะดวกแบบแล้วก็รวดเร็วมากๆจนเรารู้สึกว่าโอเคมันไม่เหมือนเป็นการผ่าตัด มันก็เป็นแค่เรามาใส่เลนส์ แล้วคุณหมอก็บอกว่าแผลที่เขากรีดนิดเดียวมากๆแบบมิลสองมิลเองมั้งในแล้วก็เพื่อใส่เลนส์เข้าไปในม่านตาเราอะ จะสมานเองได้ภายในแบบ สี่ห้า ชั่วโมง เพราะว่าตาเรามันมหัศจรรย์มันมีน้ำตา มีอะไรพวกเนี้ย ก็คือไม่มีแผล ตอนแรกตอนผ่าเราเราก็แบบเปิดดูตาอีกข้างหนึ่งที่แบบ อีกวันหนึ่งที่มาเปิดตาแล้วอะตาเรามันไม่ได้เหมือนมีการผ่าตัดอะไรเลยทุกคน มันเป็นตาใสๆปกติ ไม่ได้มีรอยแดง มีรอยผ่า คือมันไม่มีอะไรเลย ไม่เห็นแผลอะไรทั้งนั้น คือปัง ตอนนี้ก็หนึ่งเดือนนิดๆละใช้ชีวิตได้ปกติตั้งแต่วันที่สองละ วันแรกๆอาจจะยังสู้แสงไม่ค่อยได้ เราก็ต้องพักฟื้นอยู่บ้าน แต่ว่ามันเห็นชัดแล้วตั้งแต่วันที่เขาเปิดตาครบสองข้างอะ ก็จะบอกว่า ICL มันเป็นวิธีที่ปลอดภัยมากๆนะคะ แล้วก็มีมาเป็น สิบ ปีแล้วด้วย ซึ่งเราแค่ไม่รู้มาก่อนเฉยๆ ข้อดีข้อเสียนะเบลรู้สึกว่า หนึ่ง คือที่แตกต่างจากเลสิกเลยนะ ICL อ่ะจะไม่ไปยุ่งกับความโค้งของกระจกตาเรา เพราะเขาจะใส่เข้าไปในรูม่านตา เพราะฉะนั้นน่ะเลสิค relex อ่ะคือยิงเลเซอร์ไปในบนผิวกระจกตาถูกปะ แล้วมันจะทำให้ curve หรือความโค้งของกระจกตาเรามันเปลี่ยนได้ แล้วจะทำให้ตาแห้งง่ายกว่าวิธี ICL เขาจะเป็นการแค่ใส่เลนส์เข้าไป เพราะฉะนั้นน่ะการน้ำตาหรือการตาแห้งอะไรจะไม่มีผล แล้วก็จะไม่ทำให้ตาแห้งขึ้น และ curve ของกระจกตาไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นอ่ะเบลเป็นคนชอบใส่คอนแทคเลนส์สีมาก เพราะเบลชอบซื้อจากเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทำ ICL จะสามารถใส่คอนแทคเลนส์สีได้ปกติ เพราะว่าเขาไม่ได้ไปยุ่งกับความโค้งของกระจกตาเราเหมือนเลสิค relex เลสิค relex บางคนโชคดีทำแล้วใส่คอนแทคเลนส์สีได้ก็โชคดี แต่ถ้าบางคนน่ะความโค้งของกระจกตามันเปลี่ยนจากการยิงเลเซอร์เลสิค relex อาจจะใส่คอนแทคเลนส์สีไม่เหมือนเดิม หรืออาจจะต้องไปเปลี่ยนความโค้ง หรือจะใส่แบบอันเดิมไม่ได้อะทุกคน อีกข้อหนึ่งก็คืออ่ะสมมติผลข้างเคียงมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนู่นนี่นั่น คือเลสิกอะ relex ยิงแล้วยิงเลย กระจกตาเปลี่ยนถาวร แต่ ICL ถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจในตัวเลนส์ที่ใส่เข้าไป หรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยสายตาเราเพิ่มขึ้นในอนาคตขึ้นมาอยู่ดีๆ เราก็แค่ไปเอาเลนส์นั้นออกปุ๊บ แล้วก็ตัดเลนส์ใหม่ ใส่เลนส์ที่แบบมีค่าสายตาเพิ่มขึ้นหรือเอียงเพิ่มขึ้นหรืออะไร เรายัดกลับเข้าไปได้ใหม่ คือมันสะดวกมาก แล้วก็ไม่ต้องมานั่งแบบกังวลอะไรทั้งนั้น การใช้ชีวิตปกติทุกอย่างนะคะ ส่วนข้อเสียของ ICL ที่เราศึกษามาก็คือ หนึ่ง เรื่องการพักฟื้น เลสิค relex จะพักฟื้นแค่แบบ หนึ่ง อาทิตย์แต่งหน้าได้ละ เพราะว่าเขาจะเป็นการแค่ยิงเลเซอร์ แต่ของเบลอะที่เป็น ICL อะจะต้องพักฟื้นห้ามแต่งหน้างดแต่งหน้าเลย สอง อาทิตย์ ก็จะพักฟื้นอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้าน ถือว่าเป็นการพักงานพักฟื้นไปในตัว แล้วก็อีกข้อหนึ่งของ ICL คือราคาเขาจะสูงกว่า เลสิค relex นะคะ ก็เบลทำไปราคาสองข้างรวมกันประมาณ สองแสนสี่หมื่น ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขามีโปรทุกคนลองไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของ TRSC ได้เลย ส่วน เลสิค relex ก็จะราคาถูกกว่า แต่นั่นแหละมันคุ้มทุกคนเชื่อเรา พอยต์ต่อไปคือ ซึ่งขอเล่าความประทับใจในการทำ process ICL มาเนาะ ที่เมื่อกี้เราบอกไปตั้งแต่เข้าห้องผ่าตัด อ่ะตรวจตาก่อน ตรวจละเอียดมากเป็น สิบ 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 ห้องอะแล้วก็คุณหมอที่เบลทำอะคือคุณหมอสุกันดา เขาเป็นคุณหมอที่มีการทำเคสผ่าตัดใส่เลนส์เสริมเยอะที่สุดในเอเชียเลย ซึ่งแบบโอเคใจชื้นแล้วว่ามาหาคุณหมอถูกคน คุณหมอสุกันดาน่ารักมากทุกคนใจดีมากแบบ ใจดีสุดๆ เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเข้าไปแล้วแล้วเราเป็นคนขี้กังวลเราก็ถามคุณหมอละเอียดทุกอย่าง เขาให้ความสบายใจเราได้ แล้วก็ให้ความมั่นใจเลยว่าโอเค เราผ่ากับคุณหมอท่านเนี่ยมั่นใจเลย แล้วก็พอถึงห้องผ่าตัดวันผ่าตัดใด ๆ เนี่ย ก็คุณหมอก็แบบดีมากให้กำลังใจทุกอย่างว่าน้องเบลไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มันง่ายมากมันแบบสบายมากลูกอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ แล้วเขาก็จะนัด follow up สาม วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือนอะไรอย่างเงี้ยตาม สอง อาทิตย์ หนึ่ง เดือนตาม process ของ TRSC ที่เขามีนะคะ ก็วัดเรื่อยๆ คือมั่นใจเลยว่า โอเคมันปลอดภัยแน่ๆ แล้วก็ตาทุกวันนี้เบลใช้ได้ปกติ เบลไปเที่ยวทะเลตั้งแต่ สอง อาทิตย์แรก หลังจากแต่งหน้าปุ๊บเบลถ่ายงานเลย พักฟื้น สอง อาทิตย์เบลไปทะเลฉ่ำก็ใส่แว่นกันแดดอะไรเงี้ยไปแบบระวังมากปกติกันฝุ่นนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างปกติปลอดภัยมาก เอาเป็นว่าศูนย์อาการข้างเคียงศูนย์เลย คือไม่ได้อวยแต่มันแบบเหมือนมันเป็นแบบเปลี่ยนโลกจริงเพราะว่าหนึ่งใน bucket list เบลคือทำเลสิกฝากไข่ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยไปฝาก ตอนนี้แบบ ยี่สิบแปด เลสิคคือเป็น bucket list จริงๆ แล้วเราได้ทำแล้วปีนี้ก่อนสิ้นปีนะคะ ก็แบบรู้สึกดีใจมากที่ตัวเองกล้าทำแล้วก็ถ้าใครมีแผนอยากจะทำ ICL อีกวิธีนึงหรือยังไม่เคยไปตรวจเลยไม่รู้ว่าทำเลสิคหรือ relex ได้หรือเปล่า ก็ลองไปตรวจได้นะคะทุกคนเบลทำที่ TRSC นะคะ เป็นศูนย์ที่เรามั่นใจที่สุดละ อยากลองไปปรึกษาก่อน หรือว่าอยากจะมาลองตรวจว่าตัวเองทำได้หรือเปล่าทำเลสิคไม่ได้ก็วิธีเบลคือมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะก็ไปติดต่อเขาได้เลยนะคะ TRSC เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้น Contact ไว้ใน description box ด้วย แล้วก็ที่อยู่ตามนี้นะคะทุกคนติดต่อปรึกษาคุณหมอพี่ๆที่ศูนย์ใจดีมากๆ ทุกคนแนะนำเลย ใครมีปัญหาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเราอยากจะแบบแก้ไขให้มันหายไปเหลือศูนย์ศูนย์แบบเราอะลงทุนเถอะทุกคนมันคุ้มจริงๆกับชีวิต และตาใหม่ที่ได้มาแบบ Full เอช ดี อะไปละทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำ ICL ทำ เลสิค relex คอมเมนต์มาถามเบลได้เลย ดี เอ็ม IG มาก็ได้ คือเบลพร้อมจะตอบทุกคำถามเพราะว่าอะไร เราเป็นคนที่กังวลมาก่อน แล้วเราก็เป็นคนที่อยากทำมากๆ แต่ก็ยังกลัวมาก่อนด้วยเหมือนกัน ใครที่ยังกลัวยังลังเล ก็ถามเราได้เสมอ เราแบบถ้าเห็นก็จะยินดีตอบทุกคำถามนะคะ อยากให้ทุกคนแบบมีสายตาที่ Full เอช ดี แล้วก็มีสายตาแบบใหม่ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากติดตามคลิปทาง TikTok Instagram แล้วก็ Facebook กันด้วยนะคะ นอกจากช่องทาง YouTube นี้แล้วเนาะ บ๊ายบาย